สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยสบายนะครับมองโลกกับ ArjarnSek นะครับนะช่วงเช้าๆบ่ายๆนะครับหากาแฟชานะครับหรือว่าน้ำนมถั่วเหลืองนะมาทานกันนะมาคุยสบายๆนะครับ ฉันมิตรนะครับฉันพี่น้องนะครับนะมาคุยกัน วันนี้จะมาชวนคุยสบายนะครับมองโลกกับ ArjarnSek นะครับ คือสิ่งที่ผมเห็นปรากฏการณ์นะครับในสังคมโดยเฉพาะในสื่อโซเชียลเนี่ยนะเวลาไปติดตามอ่านข่าวสารนะต้องบอกว่า มันมีลักษณะแบบนี้ นะใครอาจจะเคยสังเกตหรือไม่เคยสังเกตก็แล้วแต่นะวันนี้มาคุยสบายๆแล้วกัน คือท่านเป็นบุคคลหนึ่งเนี่ยที่เห็นต่างแล้วชอบวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าบูลลี่นะผู้ที่มีความเห็นต่างหรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ยนะครับมาฟังคลิปนี้กันนะแล้วก็อย่าไปทำแล้วกันนะเพราะว่าผมเองเนี่ยนะก็เห็นอยู่เยอะนะตัวเองก็เจอมาหลายครั้งเหมือนกันนะครับ เห็นต่างเนี่ย บางคนก็มองว่าเป็นเฟคนิวเลยนะของฝ่ายตรงข้าม จริงๆแล้วเนี่ยความเห็นต่างเป็นไปได้นะครับไม่มีใครเห็นเหมือนกันนะทุกเรื่องนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยนะทำไมเห็นต่างเราต้องไปบูลลี่คนคือบางคนเนี่ยปฏิบัติต่อบุคคลที่เห็นต่างเนี่ย นะเช่นไปเรียกข่าวเขานะไปเรียกช่องเขาว่า fake news ก็มีนะคำว่า fake news แปลว่าข่าวปลอม นะบางทีความคิดความเห็นเนี่ยมันแตกต่างได้มันไม่ได้เป็นข่าวปลอม ไม่ได้แบบว่าความคิดความเห็นนะของคนมีอำนาจนะครับของผู้มีตำแหน่งเนี่ยจะถูกต้องเสมอไปนะจะชอบธรรมเสมอไปเพราะฉะนั้นความคิดเห็นแตกต่างเราจึงไม่ควรเรียกว่า fake news นะครับหรือว่าข่าวปลอมนะข่าวอะไรประมาณนี้นะเว้นแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์สถานการณ์นะที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงอย่างนั้นน่ะแล้วมีคนมาบิดเบือนแต่งเพิ่มขึ้นน่ะอย่างนั้นเราเรียกว่า fake news ได้แต่เกิดความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับเราจะเรียกว่า fake news ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นความเห็นต่างนะบางคนเนี่ยเรียกว่า fake news บ้างบางคนเรียกว่าเพ้อเจ้อบ้าง บางคนบอกว่าเพ้อฝันนะผมก็เจอหลายเคสหลายกรณีเหมือนกันเนาะ ก็เพ้อเจ้อจนได้เรื่องอ่ะนะจนเกิดเหตุการณ์นะเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดก็มาจากความเพ้อเจ้อเพ้อฝันนี่แหละนะครับ แต่นะกลับไม่มองในสิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์นะในมุมมองที่เห็นต่างนั้นเลยนะอย่างผมวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของ สภาวะเศรษฐกิจนะที่จะตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่ทั่วโลกอ่ะตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วละนะผู้ได้ฟังถึงประเด็นต่างๆที่ผมมองเห็นนะมองวิเคราะห์ผ่านมุมมองมูลการนะครับมองไซเคิลวงรอบวัฏจักรด้วยประกอบกัน มองจากข้อมูลเชิงบริษัทด้วยประกอบกัน ก็เลยคาดการณ์นะจึงทำนายไปเห็นแตกต่างนะจากกระแสหลักนะของคนส่วนใหญ่ใน 4-5 ปีที่แล้วซึ่งมองว่าโอ้เศรษฐกิจไม่มีปัญหานะครับ บางท่านบอกว่านะอย่าไปเรียกเขาเลยนะครับว่า fake news นะครับหรือว่าเพ้อเจ้อเพ้อฝันนะเพราะว่ามันไม่เป็นธรรมนะกับผู้อื่นนะครับ ส่วนมีบางคนเนี่ยนะเห็นคอยนะจนหลับหูหลับตาเชียร์ไปนะไม่มองข้อมูลตามที่เป็นจริงก็มี ผมเห็นนะหลายข่าวเลยบางทีผมดูแล้วเนี่ยเขาให้ความคิดเห็นนะโหวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งผมก็มองว่ามันไม่น่าจะถูกแต่ธรรมดาผมจะไม่วิพากษ์วิจารณ์คนอื่น นะแล้วก็ผมก็ไม่คอมเมนต์ก็ไม่เข้าไปนะบูลลี่ด้วยนะไปพูดเขาว่าเพ้อเจ้อเพ้อฝันอะไรเงี้ยไม่พูดด้วยนะ ก็เป็นสิทธิของคนที่จะคิด วิเคราะห์มองแตกต่างกันได้นะครับ คือบางคนเนี่ยเห็นคอยจนหลับหูหลับตาเชียร์ไม่มองข้อมูลตามที่เป็นจริงก็มีนะพอเป็นข่าวจากฝ่ายตนเนี่ยนะหรือจากที่เนี่ยก็จะเชื่อไปหมดทุกอย่างเลยก็มีนะคือสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นอคติ นะไม่ว่านะท่านจะไป กล่าวหาเขานะเป็น fake news นะครับเพ้อเจ้อเพ้อฝันเนี่ยหรือว่าท่านจะไปเห็นคล้อยนะจะเป็นข่าวชวนเชื่อของฝ่ายตนก็ตามเนี่ยต้องเตือนกันนะครับว่าต้องดูอย่างระวังแล้วกันนะเพราะสิ่งเหล่านี้มันคืออคติ และทำให้เราพลาดได้นะพลาดอะไรนะครับ 1. พลาดทำกรรมให้ผู้อื่นด้วยอกุศล นะการไปบูลลี่คนเนี่ยถือเป็นอกุศลประเภทหนึ่ง เป็นการดูถูกนะในความเห็นต่างเขาอย่างเงี้ยอันนี้ลักษณะแบบเนี้ยนะ ก็เรียกว่าพลาดไปทำกรรมใส่ผู้อื่นด้วยอกุศล และ2ก็คือพลาดความจริงไปเห็นไหมถ้าย้อนไป4ปีแล้วผมเตือนเรื่องของสภาวะความสุ่มเสี่ยงนะโอกาสที่จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลกครั้งใหญ่สุด ที่เห็นมาในรอบ100 ปี คนฟังก็ดีไปคนไม่เชื่อค้านหัวชนฝาก็เสียโอกาสไป นั่นคือพลาดความจริงไปนั่นเองนะครับนั้นต้องดูอย่างระวังนะครับด้วยการมอง ของผมมาตลอดเกือบ6ปีนะตั้งแต่เปิดช่องมาตั้งแต่ต้นปี 2018 นับนิ้วนี่ก็เข้าปีที่6ละ ก็ถูกต้องราว 70-80% ต้องบอกเตือนกันก่อนนะไม่ 100% นะถูก 70-80% ก็มีคาดเคลื่อนราว 20-30% นะครับท่านใดที่สนใจนะการมองผ่านมุมมองรายการผมก็สามารถดูนะคลิปสัมมนาออนไลน์เก่าๆผมได้นะครับตอนนี้เอาไว้ลงในช่องผมเรียบร้อยละนะท่านที่สนใจดูนะครับมี4สัมมนาออนไลน์ที่จัดขึ้นในปลายปีที่แล้ว 2022 ต่อถึงต้นปีนี้ 2023 นะครับ ท่านก็ต้องสมัครเป็นสมาชิกเข้ามาตั้งแต่ระดับ Silver ขึ้นไปนะครับจึงจะสามารถรับชมได้นะครับ ส่วนขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับแล้วก็ระดับใดมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างนะครับก็สามารถดูได้จากลิงก์นะครับใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับในการให้ความรู้สติปัญญาแก่ผู้คนก็สามารถทำได้หลายช่องทางผมขอบคุณนะครับเลี้ยงกาแฟผมนะหรือว่าจะโอนสนับสนุนเข้ามาผ่านบัญชีผมนะหรือเพียงแค่นะดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็เป็นการร่วมสนับสนุนช่องผมเช่นเดียวกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ